นี่เป็นอีกมุมนะครับเนาะ ที่บ้านแซะยามเจ้านะครับ นี่ นะครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับเนาะ
มาแอวพะเยามาแล้วอยากมาใหม่
ช่วงเจ้ากับ
แดนนั้นใสทุกคนหัวใจเป็นสีชมพู
เทศกาลสงกรานต์
อากาศก็ดีอาหารก็ล้ำเชิญท่านมาดู
2568 นะครับเนาะ ก็เป็นแป๊แบบ
มา
นั่งประมาณ 5-6 คนต่อแป๊นะครับ
มาแอวพะเยา
ก็นั่งได้เยอะนะครับ
แล้วให้อยู่ต่อ จะพาไปพอไปไหว้พระเจ้าตน
มีสแลมมุ้งนะครับเนาะ
ไหว้พระกลางน้ำที่โลก
สักบ่าย 3บ่าย 4จัดหม้อครับเย็นๆนะครับเนาะมาฟังเสียงน้ำลำธารอะไรต่างๆ อุ้ยนะฮะ
ปั่นจักรยานออกกำลัง
นี่มุมหนึ่งนะครับเนาะ
กวานลมเย็นพัดผ่าน
ถ้าปุ่นสามารถ
อยู่กลางน้ำรอยยิ้ม
ทางหน้านี่สามารถ ใช้แป๊ตัวเนี้ย นั่งแป๊ไปทางหน้าได้นะครับเนาะแล้วก็ ไหลลงมานะครับ
มาแอวพะเยา
แป๊ไม้ไผ่อันนี้เป็นใบตองตึงนะครับนะมันก็เป็นใบตองตึงนะครับเนาะ ใบตองตึงมุ้งนะครับ แล้วก็ ปีหน้าเราจะได้พัฒนาเป็นงานไม้ไผ่ที่บ้านแซะนะครับเนาะ นะครับใจงานไม้ไผ่นะครับ พอดีเขาก็ได้ไป เห็นหูจากที่อื่นมานะครับเนาะเนี่ยก็ใจจดลักที่ปีหน้าจะได้จัดให้มัน ซุ่มให้มันงามนะครับเนาะ ปีนี้ปีแรกก็คงได้ เริ่มจุดเริ่มต้นหันจุดแข็งจุดอ่อนนะครับเนาะ ถ้าปุ่นกระท้ายปุ่นนะครับจะเป็นน้ำนะครับเนาะ
ใสทุกคนหัวใจเป็นสีชมพู
นะครับ มานั่งฟังเพลง
อาหารก็ล้ำเชิญท่านมาดู
นะครับ ยามแลงนะครับเนาะ
มาเที่ยวกันเพลินมาแอวพะเยามาแล้วให้อยู่ต่อ
นะครับ
จะพาไป
นี่ก็จะเป็นแค่อิ่มได้นะครับ ละออนเล่นได้ครับนะครับ ได้ยินเสียง น้ำนะครับมันก็ สามารถเดินเล่นได้อะมันปลอดภัยนะครับเนาะนี่ ผู้คนน่าจะบอกพลุกพล่านก็เหมาะสำหรับคนที่แบบชอบอยู่ ที่เป็นส่วนตัวน้อยนะครับมาละม่วนแน่นอนนะครับเนาะ ที่บ้านแซะตำบลควนอำเภอปงจังหวัดพะเยาก็เป็นวิถีชีวิตเนาะทำเกษตรทำ สวนลำไยทำ นี่อย่างต่างๆนะครับเนาะทำเป็นประเภท ยาคงยาคืนอย่างนี้ครับอันนี้เป็น นะครับ
สุขล้ำเลอค่าเมื่อได้มาแอวพะเยา ปั่นจักรยานออกกำลังกายรอบ
นะครับ นี่ก็จะเป็นคันไดนะครับเนาะ
ลมเย็นพัดผ่านพาเล่นอยู่กลางน้
รับรองม่วนครับปลอดภัยราคาบ่แพงนะครับเนาะ ที่บ้านแซะตำบลควนอำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับ ทำเป็นปลูกมะเขือญี่ปุ่นนะครับเนาะ
มาแล้วอยากมา
นี่นะครับ
ก็อยากจะปิกติดใจเมื่อได้มา ทุกฤดูกาลธรรมชาติงามตา สุขล้ำเลอค่าเมื่อได้มา
เป็น โอนที่วันนี้เราใจผมรอบนะครับเนาะ
แอวพะเยา
เอาว่างว่างเลย นะครับ